ที่รัก
เสือ สิงห์ กระทิง แซ่บ เฮียหมูนักแสดงรุ่นใหญ่สายฮามาเปิดเส้นทางความรัก สิบแปด ปี ข้างบ้านเมาแรงว่าเฮียหมูคลั่งรักเมียจนโงหัวไม่ขึ้น
ก็เดี๋ยวเดินมาก็แอบเงียบ
ใช่ประมาณนั้นน่ะ
ไม่งั้นชีวิตรักมันจะจืดชืด
แล้วพี่นางทำยังไง
อะไรนักหนาเนี่ย
ต่อหน้าคนจะอย่างนั้นว่างๆไม่มีใครนี่พูดได้คำเดียวว่าเต็มคาราเบล
เฮียหมูเล่นนอกบทกับพริตตี้สาวสุดแซ่บแบบนัวเนีย ลงโทษเฮียยังไง ให้ไม่กล้าทำอีกเขาไม่โกรธ
เออทำอย่างนี้เลย
เออเออเออ
เออ
คืนนี้พี่นางเกิดคึกหยิบชุดวาบวิวมาเซอร์ไพรส์เรางัดไม้ตายอะไรตอบแทนให้น้องฟินที่สุด
ชุดนอนใช่ไหมได้ เจอชุดนอนฉันบ้างผ้าขาวม้าผืนเดียวเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่รู้
เคยหรือไม่เคยวางแผนไว้เสร็จสรรพจูงมือกันใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านเกิด
ไปปลูกบ้านตรงนาขุดบ่อเลี้ยงปลาเศรษฐกิจพอเพียงไปนาก็ให้เขาเช่าไปก็ไม่เยอะหรอกสองร้อยกว่าไร่ก็พออยู่ๆกินกัน
เขาไม่ได้คุยเยอะหรอก
ของเราเนี่ยสองไร่แต่เราไปแปะไว้บางทีเขาตัดถนนนี่ข้ามนาเราไปเลย
อ๋อ
เราต้องรู้ก่อนเนี่ยเขาไม่ชอบทางอะไรเขาต้องศึกษาเราเหมือนกันเราไม่ชอบทางอะไร
เขาจะอยู่ข้างเราตลอดเป็นกำลังใจให้เราตลอดถ้าเราเครียดเขาจะหาเรื่องอะไรที่มาให้เราไม่เครียด
ที่รัก
เสือ สิงห์ กระทิง แซ่บ